นี่คือน้ำที่มาจากความชื้นในบ้านเมื่อคืนนะ Amazing ไหมล่ะ ฝนตกจะตากผ้านอกบ้านก็ตากไม่ได้ จะตากในบ้านผ้าก็อับ จะเอาเข้าเครื่องอบผ้าบางตัวก็อบไม่ได้อีก แต่วันนี้มีวิธีแก้มาแนะนำไปดูกัน นี่คือผ้าที่เราตากไว้เมื่อคืนนะ ตื่นมาตอนเช้าแห้งสนิทนะ เพราะเรามีเครื่องหนึ่งที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ ข้างหลังมีถังเก็บน้ำนะ ซึ่งเมื่อคืนอ่ะเราใช้ทำให้ผ้าแห้งทั้งคืนนะ ตอนนี้น้ำมันเต็มแล้วหนักมากเลย ถ้าดูตรงนี้จะเห็นน้ำมันปิ่นๆเต็มละ เดี๋ยวเราไปเททิ้งกัน นี่คือน้ำที่มาจากความชื้นในบ้านเมื่อคืนนะ Amazing ไหมล่ะ นี่ จริงๆ ตรงนี้เราสามารถถอดฝาออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะ ในกรณีที่ว่าใช้ไปนานแล้วมันอาจจะเกิดตะไคร่หรือว่าสกปรกถอดออกมาได้นะ หรือถ้าเกิดเราคิดว่าในบ้านมีความชื้นมากๆ และเราไม่ต้องการเอามาเทน้ำบ่อยๆเขามีสายยางให้ต่อตรงจากเครื่องไปตรงท่อน้ำทิ้งได้เลยถามว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้อีกบ้างนะ อย่างแรกคือมันสามารถต่อ Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อกับแอปของ Xiaomi ได้ ฉะนั้นสามารถควบคุมผ่านมือถือได้ จะเปิดจะปิดจะตั้งเวลาทำ automation ได้หมดเลยนะ แล้วก็มีโหมดให้เลือก ตอนนี้เราเลือกเป็นโหมดเสื้อผ้าใช่ไหมตากผ้าให้แห้ง เราเปลี่ยนได้ เป็นโหมด auto เป็นโหมดกลางคืนก็คือทำให้เสียงมันเงียบ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีเสียงทำงานให้มันมีลม มีอะไรต่างๆนะ แล้วก็โหมดทำให้ผ้าแห้ง อ่า หลังๆเราตั้ง auto ก็ได้ ถ้าง่ายๆนะ แล้วก็ตรงนี้คือระดับความชื้นที่ต้องการ เนี่ย เรากดปุ๊บ เลือกได้ว่าจะให้ห้องห้องเราอ่ะมีความชื้นเท่าไหร่ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ ต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบ อ่ะ เลือกได้เลยตามความชอบ เครื่องลดความชื้นเนี่ยมันช่วยหลายอย่างนะ อย่างแรกเลยคือ พอความชื้นมันลดลงอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกสบายตัวขึ้น เพราะว่าเหงื่อเรามันระบายได้ง่ายขึ้นนะ ถัดมาเลยคืออุปกรณ์ในบ้านอ่ะจะไม่ค่อยเสียหาย เพราะว่าบางอย่างมาโดนความชื้นมันเสียใช่ไหมอย่างเช่นหนังสืออุปกรณ์ไอทีหรือพวกกล้องอะไรอย่างเงี้ยโดนความชื้นมากๆมันเสียง่ายนะ แล้วก็ลดโอกาสที่จะเจอแมลงในบ้าน เพราะว่าแมลงหลายๆชนิดอ่ะชอบความชื้น พวกแมงสาบพวกอะไรเงี้ยมันชอบความชื้นมากๆ ถ้าลดความชื้นลงไปเนี่ยแมลงก็จะน้อยลงด้วย ฉะนั้นเครื่องนี้อ่ะจะช่วยกันหลายอย่างเลยดีมากๆ คุ้มมากๆ เดี๋ยวเราแปะราคาแปะลิงก์ไว้ให้